มีคนโง่เท่านั้นแหละที่ไปกินไปขอพรกันมันจะมีจริงได้ยังไงเหมือนหลอกลวง บิวมีจุดยืนในธุรกิจของเรา เราอยากจะอวยพรดีๆ ผ่านเบอร์เกอร์ตรงนี้ส่งต่อให้ลูกค้า แทนคำขอบคุณที่ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเราเท่านั้นเอง เราไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะชักจูงทุกคนให้มางมงายหลงเชื่อ เพียงแต่ว่าเราเริ่มต้นด้วยกันมาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ เราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับความอร่อยกลับไป ได้รับพรดีๆกลับไปแล้วสบายใจ แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นเท่านั้นเอง
มะอะอุ สิวังพรหมาจิตตัง เอหิมะมะ
พูดได้เต็มปากเต็มคำเป็นเจ้าแรกของโลก ไม่เคยเจอเบอร์เกอร์ที่ไหนที่มันมีความหมายขนาดนี้ ให้คุณค่าทางจิตใจได้ขนาดนี้ เขาก็แบบว้าวแล้วก็ Amazing กับสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยครับ สูงสุดที่เราเคยทำได้เนี่ย100 ชิ้น ขั้นต่ำตอนนี้อยู่ที่ 179 บาท เริ่มต้นนะครับของ Nakorn Mu Burger เนี่ยคือเราเพิ่งผ่านช่วงโควิด เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากที่จะทำอาหารสักชิ้นหนึ่งที่มัน beyond ไปมากกว่าความอร่อยที่เป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว ก็คือการให้คุณค่าทางจิตใจ ดังนั้นมันก็เลยเป็นโจทย์ที่ว่าเอ๊ะเราจะทำอาหารยังไงที่สร้างมูลค่าให้กับแบรนด์ไทย หรือว่าเมนูของไทยนะครับทั้งฟังก์ชันเรื่องของความอร่อยทางด้านอาหารก็ต้องได้emotion เรื่องของจิตใจก็ต้องได้รสชาติอาหารเงี้ยครับเราก็พัฒนาสูตรมานานมากแล้ว develop taste กับคนจนกว่าจะได้รสชาติที่แบบคนทุกคนยอมรับมันคืออร่อยจริงๆ เรื่องของลายสักยันต์อย่างเงี้ยครับเราเขียนที่เป็นลิขสิทธิ์เป็นยันต์เฉพาะของเราเลยที่เราให้ผู้บริโภคสามารถทานได้ด้วย
ตอนนี้นะคะที่ร้านเราจะมีทั้งหมด 3 รุ่นลายยันนะคะ เป็นอาจารย์ท่านเดียวกันที่ออกแบบให้เรานะคะ แล้วก็เราทำพิธีปลุกเสกทุกอย่างมาถูกต้องตามอักขระประเพณีทั้งหมดแล้ว อาจารย์ท่านก็แนะนำบอกว่าถ้าเราทำก็คือต้องทำให้สุดนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลย work งานจนแบบออกมาได้สวยแบบนี้นะคะ ลายยันก็จะมีเฉพาะของ Nakorn Mu Burger เท่านั้น ลายยันรุ่นแรกนะคะ ก็จะเป็นคงกระพันชาตรีช่วยในเรื่องของสุขภาพเนาะอายุยืนยาวแคล้วคลาดปลอดภัยประมาณนั้นนะคะ แล้วก็รุ่นที่ 2 จะเป็นเมตตามหานิยม ช่วยในเรื่องของความรักเสน่ห์การงาน รุ่นสุดท้ายก็จะเป็นโคตรรวยโคตรทรัพย์ค่ะในเรื่องของเงินประมาณนั้นเหมือนกัน ขึ้นอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้เป็นรุ่นไหน เราก็จะมีการเจิมลงยันให้ค่ะ การเสี่ยง CMC เนี่ยปกติแล้วหน้าร้าน เราจะให้ลูกค้าที่ออเดอร์ตั้งแต่เข้าซอยขึ้นไปมีเสี่ยง CMC ในนี้เนี่ยก็จะมีส่วนลดมีโปรโมชั่นต่างๆ อยู่ในนี้ แล้วก็รางวัลใหญ่ที่สุดก็จะมีแจ็คพอตทานฟรีเบอร์เกอร์ 1 ชิ้นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นกิมมิคให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกกัน เป็นการเช็คดวงด้วย อาหารที่เราหยิบยกมาไว้ในเบอร์เกอร์ค่ะ เราก็ทำการบ้านว่ารสชาติไหนที่ต่างชาติจะรู้จักบ้าง เป็นที่ยอมรับของต่างชาติ คนไทยก็ทานได้ด้วย บิวก็เลยแบบเลือกมา1เมนูก่อน ต้มยำกุ้งเนาะ ต่างชาติก็จะรู้จักกันแบบ 100% เลย แล้วก็ส่วนข้าวซอยเนี่ยก็ตอนนี้กำลังโด่งดังเลย ลูกค้าต่างชาติเรารู้จักกันเยอะมาก แล้วก็เลยก็เป็นข้าวซอยเนี่ยแหละ แล้วก็คั่วกลิ้งอะค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้อยู่แล้ว อยากจะต่อยอดเมนูไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆ ให้ลูกค้าได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ ทั้งลูกค้าที่คนไทยแล้วก็ลูกค้าต่างชาติด้วยค่ะ
เราอยากมีธุรกิจสักอย่างหนึ่งหรือว่าอยากมีร้านเนี่ยแรกเริ่มเลยอ่ะเราจะต้องคิดก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายของเราอ่ะคือใครแล้วก็เป็นกลุ่มไหนพอเราคิดถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ย step ต่อไปคือว่าเราต้องทำสินค้าที่มีความแตกต่างแล้วก็ให้ value กับชีวิตของคนได้ผมว่าสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ในการเริ่มต้นทำธุรกิจที่มันเป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่ได้มีความแตกต่างสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้ให้ความหมายหรือให้คุณค่ากับชีวิตคนได้อย่างเงี้ยครับเพราะนั้นมูลค่าธุรกิจอ่ะมันจะไม่เกิดถ้าเราทำในสิ่งที่มันสามารถสร้างมูลค่าได้หรือเป็นสิ่งที่แตกต่างได้เนี่ยผมว่าตรงนี้แหละมันเป็นหัวใจสำคัญในการเริ่มต้นในการทำธุรกิจ จริงๆแล้วเคล็ดลับความสำเร็จของธุรกิจนี้คือเราต้องสร้างธุรกิจที่มันมีความแตกต่างอย่างเบอร์เกอร์เนี่ยมันก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ว่าเบอร์เกอร์ที่ให้คุณค่าทางจิตใจเนี่ยมันไม่มีที่ไหนในโลกดังนั้นคือเมื่อเราแตกต่างเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ธุรกิจเราโดดเด่นขึ้นมาจากในท้องตลาดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหัวใจสำคัญของธุรกิจอีกอย่างหนึ่งคือคุณแตกต่างอย่างเดียวไม่ได้ถ้าเราแตกต่างแต่เราไม่มีคุณภาพมันก็จะไม่เกิดการ return กลับมาซื้อซ้ำอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นคือตัวคุณภาพนี่แหละจะเป็นตัวการันตีธุรกิจเราอาจจะไปต่อได้หรือไม่ได้เมื่อเราแตกต่างแล้วเรามีคุณภาพแล้วเนี่ยหัวใจที่3ผมว่าเราต้องสร้างประสบการณ์แปลกใหม่ให้กับผู้บริโภคดังนั้นผมว่า3ส่วนนี้เป็นองค์ประกอบที่ทำให้ Nakorn Mu Burger เริ่มต้นได้ดีดีกว่า
นครมูเบอร์เกอร์นะคะมีทั้งหมด 2 สาขานะคะ สาขาแรกเนี่ยจะอยู่ที่หลังเซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ ตลาดจ๊อดแฟร์ ส่วนสาขาที่ 2 ตลาดจ๊อดแฟร์ สาขาแดนเนรมิตเปิดเวลาเดียวกันค่ะ 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน เพจ Facebook Instagram เนาะแล้วก็ TikTok เองจะชื่อเดียวกันชื่อว่า Nakorn Mu Burger 9 นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ลองเข้าไปติดตามเราได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ Nakorn Mu Burger ได้